สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนเต้นเพลงอ๊อกเหล็กนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งกำลังเป็นไวรัลใน TikTok กันอยู่ตอนนี้นะคะ ไปดูที่ท่าแรกกันก่อนเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะกอดอกค่ะ เป็นจังหวะที่ 1 นับว่า 1 นะคะ หลังจากนั้นเอามือทั้งสองข้างชี้ออกมาแบบนี้นะคะ พร้อมกับถอยขาซ้ายลงไปค่ะ อันนี้ 1ปุ๊บ2นะคะ ต่อด้วยจังหวะที่ 3 นะคะ ในส่วนของมือข้างขวาทำเหมือนโทรศัพท์ค่ะ เอามาไว้ที่อกนะคะ แล้วก็ในส่วนของขาขวานะคะ ให้ปัดส้นเท้าเข้ามานะคะ ทุกคนค่ะเมื่อกี้2ปุ๊บเป็น 3 แล้วก็เอาขาซ้ายเข้าไปชิดค่ะ นับว่าและ แล้วก็ทำขาขวาอีกหนึ่งรอบค่ะ 4นะคะ ต่อด้วยท่าที่ 5 นะคะ ให้เรานะคะเอาขาซ้ายมาชิดขาขวานะคะ พร้อมกับยกมือขึ้นไปเป็นกล้ามโตนะคะปุ๊บ5 เอียงตัวมาทางฝั่งขวาด้วยนะคะ 5 แล้วเอามือลง นะคะ หันตัวมาทางซ้ายด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมือขวาของเรากำปั้นเอาหน้ามือออกเงี้ยนะคะ หมุน 2 รอบ พร้อมกับมีการยกเท้าซ้าย body wave นิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อกี้ 5 แล้วก็และ 6 7 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วให้เรานะคะ วางขาแล้วสไลด์ขาขวาไปฝั่งขวานะคะ พร้อมกับเอามือวาดกันแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นสัญญาณโทรศัพท์มาเหมือนโทรศัพท์แบบนี้นะคะ ไปในฝั่งขวานะคะอันนี้ 7 ปุ๊บแล้วก็เป็นและ 8 อย่างนี้นั่นเองค่ะ ทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 ไป 1 2 3 และ 4 ตามมาด้วย 5 6 7 และ 8 ต่อท่าเซตที่ 2 นะคะ ทุกคนหลังจากอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเอามือขวานะคะ วาดลงมาแบบนี้นะคะ เป็นจังหวะ 1 แล้วก็เอาขึ้นมาชี้ใส่ตัวเองแบบนี้เป็นจังหวะ 2 ค่ะ โดยชี้โดยนิ้วโป้งนะคะ นิ้วก้อยคือเก็บไปในระหว่างที่เราหมุนนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ในส่วนของขานะคะ แล้วก็ขาซ้ายนะคะมานะคะเดี๋ยวลองกันเลยนะคะ 1 2 3 จากตรงนี้มาเป็น 1 และ 2โอเคไหมคะ ต่อด้วยจังหวะ 3 4 ก้าวขาขวาออกไปพร้อมกับเอามือวาดไปทั้งสองข้างแบบทั้งสองข้างไปทางขวาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น 3 และ 4 ต่อด้วยเอาขาขวากลับเข้ามา เอามือทำเป็นเหมือนโทรศัพท์มาไว้ที่กลางอก 5 แล้วทำการขยับไปทางซ้ายนะคะ ขยับมือนี้มาทางซ้ายปุ๊บและ 6 นะคะ ทุกคน ตามด้วยจังหวะ 7 นะคะ เอามือนะคะ มือทั้งสองข้างของเราไขว้กันไปฝั่งซ้ายแบบนี้ค่ะปุ๊บ7นะคะ แล้วยกขึ้นมาให้มันตั้งกันแบบนี้ค่ะ ตั้งฉากกันแบบนี้นะคะ พร้อมกับมีการ ยกขาซ้ายขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะ7 8 นั่นเองค่ะ ทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนค่ะ จากตรงนี้นะคะ กลายเป็น 1 และ 2 ตามมาด้วย 3 และ 4 5 และ 6 ต่อด้วย 7 8 ทวนเซตที่ 1 มาหาเซตที่ 2 นะคะ 1 2 3 และ 4 ตามมาด้วย 5 6 7 และ 8 1 และ 2 ตามมาด้วย 3 และ 4 5 และ 6 ต่อด้วย 7 8 ซึ่งท่าทั้งหมดนะคะก็มีแค่ 2 เซตแค่นี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเต้นเพลงนี้นะคะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครอยากให้สอนเพลงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าพี่ว่างเดี๋ยวพี่ก็จะมาทำคลิปสอนเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ